อนเรา จะมีใจให้เขา ควรรักเขาเพียง ครึ่งใจ
ได้อยู่นะเขาน่ารักนะ ใจ
อีกรอบป่ะ
ได้ได้ โอ้
เมื่อกี้เลยประสานเพี้ยนอยู่เลย
แล้วเสียงอ้วนไม่ใช่มั้ย น่าจะคาชามากกว่าที่เป็นคนหอน
เสียงอ้นสูงนะ
แต่เสียงอ้วนสูงอ่ะ
อ้าวลืมคูหู
เอาใหม่ใหม่ใหม่โทษทีโทษที
อย่าแปลกใจเธอจะจากใจใครซ่อนในรักอยู่ หัวใจหดหู่ รักเคยชื่นชูกลับห่าง อยากให้เธอทำใจฝืนรักเคยชื่นเปลี่ยนขึ้นจะจาง รักเมื่อแรงทวางทางกลับยังใช้ ลายเปลี่ยนแปลง
จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วน้อยหยุดรอรักได้ พบใครใหม่ๆยังใจไม่ขอส่วนแบ่ง เธอจะจากไปไหนพบใครใหม่ใจเธอเปลี่ยนแปลง แต่ฉัน ไม่ขอแบ่งใจไว้จากไปแล้วใจขอคืน
เก็บกอดดวงใจที่เธอทำลายในใจฉันก่อน หัวใจอ่อนๆร้าวร้อนเมื่อรักโรยรา
หัวใจ ลืมเธอลืมได้ไหม ช้ำใจเข็ดใจเรื่องผ่านมา หยุดคิด
ตั้งใจว่าจะขอพักใจอะไรเรื่องเธอ
รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันแพ้ จริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร
เมื่อจุดจบแห่งความรักพบกันเพียงครึ่งทาง
พบกันเพียงครึ่งทา
แต่นึกในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหม
ง ว่าเว เมื่อทุ่มเทหัวใจ
ทุ่มเท ใจ
สิ่งที่เธอเหลือให้
สุดท้ายคือรอยรักเก่า ใจ
ใจเจ็บ
เจ็บ เก็บเป็นครูสอนเราจะมีใจให้เขา
วันนี้ก็ค่อยเว้นนะเอา
ควรรักเขาเพียง ครึ่ง
ใจ
ใจ
คือจริงๆเหมือนต่างคนต่างบ่นอะ แล้วตอนแรกๆก็คงควรก็คงจะแบบเนาะแบบไม่มองหน้าเตื้อคงมามองหน้าตอนไหนรักร้าวในใจเพราะมันต้องประสานกันเยอะเออมันจะได้คอกันเฮ้ยถ้าจะ แล้วเมื่อจุดจบแห่งความรักอาจจะ ยังหันอยู่ไหมวะจะได้ซ้อมไปเลยไงเนาะมันจะได้ พอเราพบกันเพียงครึ่งทางเรื่องมาทางใช่ไหม ว่าเว อะไรนี่ก็ต่างคนต่าง ad-lib ใช่ป่ะเออก็จะหันออกว่าเวหัวใจทุ่มเทเดี๋ยวใจเคยรักกับใจเจ็บค่อยกลับมาหัน ก็คือหันมามองกันตอนรักร้าวในใจแล้วก็พอว้าเหวก็หันออก ad-lib ad-lib แล้วก็หันมาทีตอนใจเจ็บเก็บเป็นคนซ่อนเล่าอย่างนี้เขา
เข้ายากมากเลยนะใจเจ็บอ่ะมันจะไม่พร้อมกัน
ใจ ใช่กลัวก็ต้องหันหน้ามามองกันไง รักเก่าก็ได้แล้วก็ หันมาใกล้ใจเจ็บอะพอหมดรักเก่าแล้วก็หันมา ใจจะหันมาใจเจ็บเก็บคุณซ่อนเราเออ คนรักเขาเพียงคือคนจะหันออกไปเพราะว่าไปสอนคนอื่นไงควรรักเขาเพียงครึ่งใจ
ควรรักเขาเพียง
เออ
อยากรักร้าวในใจอีกที
นี่คือการหันหน้า โอเคได้
ไม่ต้องเอาดนตรี 3 4รักร้าวในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพังจริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร
ถึงไหม3 4
รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพังจริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร
ถ้าไม่กล้ามองตาให้มองหน้าผากหรือหูไปเลยมันจะเหมือนคนมองหน้ากันแต่แบบมองหูอะ รักเธอมากกว่าใคร ดีกว่ามันกลายแล้วเอิงมองอ้วนมันก็จะมองหูถ้ามองตาขำ
รักรักรัก รักรักในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพ้า เจ็บจิตใจจำเธอทำฉันเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพ้า ทำฉันพ้า
ก็
จริงๆก็รักเธอมากกว่าใคร รักเธอมากกว่าใคร ทำเสียงสวย
สวยจริงนะเพลงสวยทุกคนทุกคนนิ่งฟังนะจากที่ร้องพี่ก็แบบทุกคนก็นิ่งนิ่งฟังเอามาถ่ายเดี๋ยวอัพโหลด
ๆอัพโหลด
โอ้ย มาร้องเพลงคู่กันนะ อ้าว
อ่า
อือหือ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ทำตาโตๆหารูปติดตา
หนึ่งสอง โอเคอัพโหลดเลย โอเคคนญี่ปุ่น
เอาไว้ เราจะอัดวิดีโอไหม อัดวิดีโอตอนเราซ้อมนะเดี๋ยวไปซ้อมในตู้
อืมได้ได้
แล้วก็เปิดอันนึงเปิดของอันนึงแล้วก็อันนึงอัดโอเค
อันหนึ่งอัด
แล้วห้องนี้ไม่ว่างเอาไว้ห้องว่างเมื่อไหร่จะชวนเข้าไป รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันพ้า ที่จริงผู้รักเธอ
โอ้ยใจละลาย
ไม่รู้ดีกว่า
ไม่รู้อะไรเลยดีค่ะ
<laughs> เราก็ทำหน้าที่เราไป
ไม่รู้ทีเดียวก็ ค่ะเดินเลย
ซ้อมกันดีๆแล้วกันลูกเพลงลงเพลงรวมคงต้องซ้อมกันเองก่อนวันเนี้ย
จริง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้ดูเพราะว่าวันนี้มันเป็นนานตรงเพลง
ค่ะ
A Song for You กับ One Last Cry ซึ่งมัน ชุลมุนอลหม่านกันอยู่ในสองเพลงเนี้ย
พี่ไทยร้องกับพี่ต้นโอ้
เออ จัดระเบียบกันอยู่เมื่อกี้
ครูคะเนื้อเพลงอันนี้นะคะเอาทำอะไร
อะไรลูก
เนื้อเพลงอันเก่า
เก็บไว้
เก็บไว้
ก็แล้วแต่หนูบางคนเขาก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก ออกจากบ้านไปก็แบบ
หนูก็จะเก็บเอาไว้เก็บไปแล้ว
เป็นที่ระลึก
ลายมือตัวเองเลยนี่
จำได้เลยตอนนั้นพี่
ดูลายมือ
ลายมือเธอเฉียงมากเธอเขียน
ตอนนั้นออฟ ซีซั่น2อ่ะ ออฟแชมป์2อ่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ออฟร้อง
หนูแบบดี
ลูกทุ่งอะ
เขาเก็บอันเนี้ยไปเป็นปึกเลยตอนแรก
นะคะ
เอาไปทำอะไร
พี่เขาได้ที่หนึ่งหนูดีใจมากวันนั้นหนูไปร้องเพลงแล้วหนูเจอพี่เขาค่ะ
<laughs> เป็นที่ระลึก อืม
นานแล้วแบบพี่เขาน่ารักมากเลย
ใช่
เขาไปอยู่แกรมมี่นะ
อืม สนุกสนาน
หนูอยากเจอพี่วิทย์มากเลย
ฮะ
อยากเจอพี่วิทย์มากเลยค่ะ
พี่วิทย์เหรอ
วันนั้นหนูไป ไอ้ วัดอะไรวัด อะไรสบายเย็นสบายหรืออะไรสักอย่างเลยค่ะเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
อืม
พี่ไทยบอกว่าพี่
แล้วอย่างนี้เราไปขึ้นคอนเสิร์ตไม่มีพี่ๆศิลปินที่เป็น AF เก่าๆมาใช่ไหมคะครู ไม่ยังไม่มี
ไม่ ยังค่ะ
อยากเจอพี่ตุ้ยมากเห็น
พี่ตุ้ยเหรอ่ะ
อืม นี่เขาน่ารักพี่พระแพงค่ะหนูตอนนั้นหนูเชียร์เขามากเลย
อืม
AF
week สุดท้ายเขาสุดยอดมากนะตอนแบบ
ใช่พี่เขา
รอบ final
เก่งมาก
ร้อง Bring Me to Life เนี่ยแบบ
เขาร้องเพลงสากลเก่งอ่ะ
อืม feel ก็ถึงเนี่ยแบบว่าล็อก
แล้วพี่เขาเป็นคนมั่นใจมากเลยค่ะครูเขา
มาก
โหแบบ
ใช่ เดี๋ยวให้ดิวดูรูปบิยอนเซ่กัน
ใช่
มีหรือเปล่านะ มุมหน้าบางมุมอะเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลยตอนแรกครูเห็นเฮ้ยหน้าเหมือนมากเลยแล้วเขาชอบมัดผมอย่างนี้ด้วยอะ
อย่างนี้ครูมาทุกวันเลยปะคะมาแล้วก็มาดูมาซ้อม
ใช่
ครูขับรถมาไกลปะคะ
ใช่
ก็ใช้ได้ลูก <laughs> ใช้ได้เลย
อืม ไปกลับใช่ไหมคะ
อืม ไกลกันทุกคนละค่ะไม่ค่อยมีใครอยู่แถวนี้หรอก อืม
อ๋อ
บียองเซ่อะค่ะ
The sound breathing
บางมุมมาเหมือนมากอะ
มุมข้าง
นะ
Find me. Oh, the time has
รูปนั้นน่ะเราหมุนหันองศาเนี้ย
ค่ะ
เขาสวยมากเลย
To
เพราะว่าเขาแต่งให้พวกหนูสวยมากเลย
สวยสวยมาก
ออกเวทีแล้วพวกหนูสวยกันทุกคนเลย <laughs> รู้สึกดีมากเลย น้ำตาจริงก็ยังไม่ไหวแล้ว
<laughs>
โอ้ยหนูอยากร้องเพลงนี้ได้ค่ะครู มันคืออยาก
อยู่นานๆลูกอาจจะได้ร้อง
จริงเหรอคะ
อุ้ยดีใจไหมอยากอยู่นานอยากอยู่นานๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่นาน
หนูอยากอยู่นานๆอยากร้องเพลงสากลก่อน
อยากอยู่ให้ถึงลูกบิ๊ก
เคยร้องไหม
เคยแบบ
ลูกทุ่งเลยครู
ฟังแล้วก็ร้องไปแต่ว่าไม่รู้
ไอตอนรอบออดิชั่นร้องเพลงอะไรสากลอะ
เพลงลัคกี้ค่ะ
ลัคกี้
เพลงคู่ค่ะ
อยู่นานๆอาจจะได้ร้อง
Listen, I'm alone and across love. I'm on
โอเค
my
ไป
อ่า
พักผ่อนพักเสียงเยอะๆนะลูกนะ
ค่ะ
แหบไปเรื่อยๆแล้วนี่วันอังคารเองนะ
พักเลย ได้หลับไปนิดนึงวันนี้
อืม
<laughs> คนกำลังฟิตปึง
ผู้ใหญ่มายัง
พี่แพรซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
ผู้ใหญ่มายัง ฮะ
สุดท้ายฉัน
Baby, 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 baby,
ให้เธอไป
คิดถึงเธอ
ยังไม่ได้คุบเลย
ยังไม่คิด
ไม่ทัน
ไม่ทันอีกแล้ว
คิดในใจว่าพี่ปุ้มไม่เรียกก็ไม่ก็ไหล
รู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby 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 เธอ
Baby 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 baby
baby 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 baby
เออประสานกันได้นะเข้ากันอ่ะ baby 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 baby
baby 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 baby
เราได้เธอหรือเราเข้ากันได้
ยังไม่คิด no จากชีวิตกลับมาได้เปล่าได้เปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
ไปเออประสานดีกว่าแต่เอาส่วน baby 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 baby
สามคำนะ
baby baby เออ
baby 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 baby
และไอ้ตรง baby เดี๋ยวอ่ะ
baby baby
Oh baby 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 baby
ฉันคิดถึงเธอ
แต่ยังดีใจจังเลยเฟรมอ๋อแล้ว
มันน่างงตลอด
ได้เปล่าได้เปล่ารู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
แต่ต้องพร้อมกันนะคำว่าฉันคิดถึงพี่อยากให้ baby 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 baby
baby
baby
baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ฉันคิดถึงเธอฉัน
อันจริง
baby baby baby
ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึง
baby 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 baby
ฉันคิดถึ เธอ
ได้
ได้
แล้วขึ้น แต่หนูลากยาวลงเลยเฉยๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวน้องเขา
Baby baby baby
ดีนะ
baby
แล้วเต้แบบเนี่ยมันจะเป็นไง
Baby,
3 4 baby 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 baby
ฉันคิดถึงเธอ
พูดค่ะ
อ่าโอเค
ได้ยินป่ะ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวแบบเต้โฮอ่ะ
เออแต่เต้โฮไว้ให้น้องก่อน
Baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
เออพี่แดงขอบคุณค่ะ
จบด้วย
คุณครูมันทุกอย่างหล่นเข้าใจป่ะเข้าใจอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่นเยอะ มันสูงอะ
มากเจ็บแล้วตายแล้วตอนนี้
พอแล้วพอแล้วพอก่อน
พอพอ
PC
เอาซีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวรีบไปนั่นมาให้
ครับ
เฮ้ยเราตัดสินใจเอา C sharp แหละแล้ว
sharp อยู่แล้ว sharp อยู่แล้ว
เอาอะไร จะได้บอก
C sharp อยู่แล้ว
C sharp
นะเดี๋ยวตอนต่ำมันต่ำ
เดี๋ยวต่ำไปมันก็อาจจะ
ไอตอนแรปเนี่ยเป็นตัวเองแบบเมื่อกี้ก็ดีนะ
ครับ
คือแบบดึงบ้างอะไรบ้างอะ
โอเคครับ
ให้มันไม่มันจริง ๆ มันไม่ได้แรปแบบคล็อกเป๊ะอะมันเป็นเหมือนคำพูดกวนๆอะ
ครับ
นึกออกปะเพราะฉะนั้นแบบสมมุติว่าในขณะที่เต้เฟรมพูดเต้อาจจะเออใช่เออวะอะไรเงี้ยเนื้อว่าเอออืม
อ๋อแทรกเข้าไป
อะไร
พี่เต้จะเอายกทรงมาเล่นวันนี้ยกทรงแรงอยู่นะ
เนี่ยพวกเนี้ยชอบคิดแบบ ถูกถูกถูกเอาเลยลูกเต็มที่
โยนให้พี่เต้เลย
เอา
พี่
อะไรกัน
ไม่เอากวนมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
ครับ
แล้วจบตรงเนี้ยมันจะแบบสรุปเอาแบบนี้ baby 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 เนี่ย
ครับผม
baby baby 3 4 baby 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 ดีนะ baby เนี่ย
เดี๋ยวหาคีย์ก่อนโน้ตอะไร
อันแรกไปตกลงด้วยนะพรุ่งนี้ขอสรุปด้วยนะ
เออพรุ่งนี้ขอสรุปพรุ่งนี้ขอดูนะ
สรุปไอ้อันแรกด้วยนะ
ได้ครับ
เอออันแรกที่แบบ
โอเคครับ
ตอนนี้ที่
ตอนนี้
เดาหลบ
เซ็กซี่เซ็กซี่
ตอนนี้มีแต่ได้ยินเลย
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะจัดการคีย์ให้ C sharp นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คิดไม่ผิดจริง
สุดท้าย
ชีวิตกลับมาได้ป่ะกลับมาได้ป่ะได้รู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby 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 ฉันคิดถึงเธอเอ้ยไม่ต้องเธอ
ฉัน
คิดถึงเธอ ตรงไหน
เธอวันนี้
Gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. เอาให้คนลุก
แล้วตอนแล้วท่อนต้นนี่คือต้องเอาอีกว่าหรือว่าพอแล้ว ad-lib อะ
ตรงไหนครับ
ท่อนแรกๆเลยครับพอแล้วเดี๋ยวเยอะครับ
เอาเลย เพ
นิ่ง
ราะครั้งที่แล้วมันเป็นอันนั้นไปแล้ว เยอะแล้ว อันนี้เป็น R&B แบบ soft R&B อยู่ใส่ให้แบบ เออไม่ใช่ อันนั้นมันเยอะไปไง อันนี้มันต้องแบบ My shattered dreams and broken heart
smooth smooth
smooth แต่ก็มีบางลูกบางตัวที่เราจะเน้น แค่นั้นเอง ท้ายครูฟังไม่หมดว่ะยังไงดีอะ
พรุ่งนี้ครูก็มาใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ครูเข้าตอนไหนครับตอนเที่ยงใช่ป่ะครับ
เข้าอยู่แล้ว เช้า
อ๋อเช้า
ไม่รู้เที่ยงมั้งหรือบ่ายรู้เวลาเหรอทำเป็นถาม ไปทำไมไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ดูแดดเอาว่ามันเบี่ยงไปทางไหน
เข้าพรุ่งนี้ครูก็สอนเรา สองคนก่อน
But I one last ลองนี้อีกที
But I one last cry, one last cry before I leave it all behind.
อ่าอย่างดีกว่า
I gotta put you out of my mind this time.
This time
This time.
Stop living a lie.
Stop living life.
เออลึกๆ Stop living a lie.
Stop living life.
ได้เนี่ย
Give I
ถ้าเกิด เพราะว่ามันเป็นช่วงแรก ยังไม่ต้องเยอะ วิน
ตอนหลังมีอีกเหรอ
ตอนหลังยูจะใส่แล้วก็ใส่ไปเลย แต่ว่าใส่ให้คม ตอนแรกขอแบบอย่างนี้กับ soft ๆพอเปิดมา My shattered dream ก็ but I want, but I want พยายามอย่าให้ลึกมาก but I one last cry แล้วไม่ใช่ one last cry อย่าลึก last cry ใช้วิธีให้มันเบาแทน ให้มัน strange ออกไปแต่เบา อ่ะมาพร้อมกัน But I one last cry, one last cry before the leave เดี๋ยวพอ before ให้มัน
But I one last cry, one last cry before I leave it.
deep before the leave it hold it behind
โอ้ย
ลืม
จดอ่านไว้ปะ อ่าไม่ทันละ
อ่านไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เพื่อน
ไม่เป็นไรประมาณนั้นบอก
แต่ต้นจำพอจำได้
เพื่อน เขาจำได้นะต้องจำได้บอก เพราะว่าขึ้นมาครูอยากให้มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าคือเรื่องใส่เยอะไม่ว่าแต่ครูตบให้ลงให้มันได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมหรือว่าเราอยากเป็นอย่างเดิม แล้วแต่ครูไม่ซีเรียส
แบบ แรกๆก็อย่างนี้แหละครับครู
เนาะดีกว่า
มันต้อง soft ๆก่อนนะครับ
ซ้อมๆก่อนเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยไปปล่อยทีหลัง
เออ ขออย่างครูขอให้มันดัง ไม่ใช่คำว่าขอให้มันชัด นะครับ แต่ครูไม่เอาลึกเมื่อกี้
Baby ไม่เอาอย่างนี้ High ใช้ให้มันเบาแทนกับ อย่างนี้ลึกใช่ไหมฟังแล้วลึกไหม กับ high อันนี้มันคลายกว่าแต่ใช้วิธี
สว่างกว่า
ให้ทำไม
ให้แบบลม
ให้เบาลงถูกต้องปรับวอลลุ่มให้เบาแทน ใส่ลมเข้าไป
ลม
ใส่ลม
ลม
แต่ไม่ลึก เข้าใจนะ
Oh, freedom,
เดี๋ยวมาดูให้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเครียดพรุ่งนี้เจอครูก่อนเลยแล้วกันนะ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 
behind.
เออ high
Oh, freedom, freedom, freedom. I can't put
My mind อ้าวปิดเอาไมค์มานี่แล้วปิดผ่าน
this living a life,
พรุ่งนี้จะได้มีฉากใช้
living a life.
Living a life live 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 อะไรที่มันหนาได้ก็หนาใหญ่ได้ก็ใหญ่
Yes. Living
There's a fire starting
living a life.
เออ ทำไมเขาไม่ให้พี่ร้องเพลงนี้วะวีคแรก
in my heart. พี่เวลาร้องคู่กันเหมือนในกลี
Reaching a fever vision is bringing me out the dark. Finally.
เอาเพลงนี้ออดิชั่นอ่ะครูกองเขาไม่ยอมให้ร้องวีคแรกอ่ะเพราะเขาเห็นไปแล้วแน่เลยเนาะเขาเลยแบบไม่ให้ ร้อง
You oh maybe not pyramid like
I cannot talk this time.
อยากร้อง
You could have had it all.
You could have had it all.
เลิศอ่ะ
You could have had ต้องอย่างนี้
You could have had it all.
อ้าวผมว่า
อยากร้องติงอ่ะครูกอง
You better think.
เดี๋ยวก็เชิญคุณนกมา
ชอบอ่ะ
ปิดเอาปลั๊กออกทั้งสองเครื่อง เคลียร์ห้องให้สะอาด เคลียร์ห้องให้สะอาด เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
คุณก้องสวัสดีครูก้องสวัสดีค่ะ
ครับ
ครูกองเลิศเนาะ
พี่ ลองคู่กันเรามาร้อง Rolling into the Deep เถอะ
There's a fire shining in my heart, reaching
Reaching a fever pitch and bringing me out of the dark.
Finally, I can see you crystal clear.
See you crystal clear.
Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare.
ตึง
See how I live with every piece
ตึงตึง
ไว้ฝากนี่
of you. Don't underestimate the things that I would do. There's a fire.